สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับอ่ะกลับมาสู่คลิปสร้างบ้านให้แม่เดอะซีรี่ส์คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายเรียกว่าสุดท้ายจริงๆและกลับสรุปจบไปสามสิบ อี พี
โอ้เหนื่อยอยู่
สามสิบ อี พี สุดท้ายนี้คลิปนี้เราจะมาสรุปยอดค่าใช้จ่ายที่ตัวผมเนี่ยได้จ่ายตังไปทั้งหมดว่ามันจะมีอะไรกันบ้างครับผมเดือดเลยตัวเลขเดือดเลยมา
ต้องบอกก่อนว่าตอนแรกเราตั้งงบกับบ้านหลังนี้ไว้เท่าไหร่ดีกว่า
โหถ้าให้เล่าย้อนนะก่อนที่ผมจะสร้างบ้านผมเล่าอย่างนี้ผมตั้งงบไว้ตอนแรกกะว่าสร้างประมาณล้านห้าแต่งอีกประมาณล้านหนึ่งจบจบสรุปเนี่ยเริ่มต้นเลยเราเข้าไปคุยกับโครงการเบ็ดเสร็จเราเคาะราคาออกแบบอะไรเรียบร้อยอยู่ที่สามล้านหกตัวบ้านอย่างเดียวสามล้านหกแล้วพอเราสร้างบ้านมาเสร็จปุ๊บเราจะมีค่าประกันที่ตัวบ้านเขาบังคับให้เราจ่ายอยู่แล้วอีกประมาณเกือบสองแสนกว่าบาทรวมเป็นสามล้านแปดเงินที่ผมต้องกู้ธนาคารเพื่อสร้างบ้านเนี่ยสามล้านแปดอ่านี่คือตัวเลขแรกอ่ะแล้วเราย้อนก่อนก่อนที่จะสร้างบ้านเนี่ยเราต้องจ่ายค่าถมดินมันเป็นที่ดินเปล่าแล้วมีต้นมงต้นไม้ที่มันต้องปรับพื้นที่ให้มันเท่ากัน
อืม เฉพาะตัวบ้าน อืมปรับหน้าดิน
อ่าปรับหน้าดินให้มันเท่ากันทั้งหมดเนี่ยถมดินไป หกหมื่น บาทครับผมผมต้องบอกก่อนว่าราคาที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่รู้หรอกว่าผมจะได้ถูกหรือได้แพงแต่เป็นราคาที่ตัวผมอะตกลงและโอเคในการทำแล้วบางเจ้าบอกเฮ้ยทำไมทำแพงอะไรมันคือผมไม่รู้ผมไม่รู้จักใครทางนั้นอะคือผมต้องบอกก่อนผมสร้างบ้านเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยไม่รู้จักผู้รับเหมาไม่รู้จักใครเลยหาด้วยตัวเองหมดเออมันก็เลยบางเจ้าไม่รู้อะผมอาจจะได้ถูกกว่าหรือว่า
บางเจ้าบางเจ้าบางคนเขามาเห็นแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยทำไมทำบ้านราคาแพงหรือนู่นนี่นั่นแต่ด้วยความที่เราทำกับบริษัท
แพง โอ้ยที่แพง ใช่ ใช่
ซึ่งเราไม่ได้แบบว่าเออไปหาผู้รับเหมาเองหรืออะไรเองไงเราทำเป็นแบบในรูปแบบของบริษัทที่เขามีสัญญาชัดเจ่นมีการแบบติดตามงานที่ว่าเราโอเคทุกอย่างในจุดนั้นอย่างเงี้ย
อ่า ใช ตัวโครงสร้างบ้านผมทำไมบางคนอาจจะมองดูเฮ้ยแค่นี้สามล้านหกเลยเหรอวะผมต้องบอกงี้ด้วยความที่ตัวผมเองตัวแม่ผมเองไม่มีเวลาที่จะมาดูบ้านที่เวลาเขาสร้างเราเราต้องคุมผู้รับเหมาใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเราก็เลยเลือกว่าเอาที่เป็นบริษัทเพื่อมีสัญญาว่าจ้างมีอะไรที่เป็นลายลักษณ์อักษรและ
ใช่ใช่ รายละเอียดที่มันชัดเจน
ใช่สิ่งสำคัญที่สุดคือเขาจะไม่หนีงานเขาจะไม่ทิ้งงานเรา
กลัวอันนี้คือคือจุดที่กลัวมากในการทำบ้านนะคะเพราะว่า
ใช่ มันบั่นทอน
ใช่แล้วเราเห็นเห็นคลิปของทั้งดาราหรืออะไรหลายๆคนน่ะ
จริง จริง
แค่ทำอย่างอย่างบางคนที่รู้จักอะ
ยกตัวอย่างพี่เวอ่ะ
แค่จะทำอ่า
เออโอ้โหหนีไปกี่เจ้า
ใช่
เออ
และแค่แบบว่าจะทำครัวจะทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่บ้านทั้งหลังนะจะทำแค่ครัวยังต้องเปลี่ยนผู้รับเหมา
ใช่ จริง
เพราะว่าผู้รับเหมาหนีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันมันบั่นทอนมันเหนื่อย
ใช่เรากลัวเขาเรียกว่าเรากลัวตรงนี้ดีกว่าเราถึงว่าไปเดินตามงานเนี่ยแหละ
ใช่กลัว ใช่
งานรับสร้างบ้านตอนนั้นเราไปไหนไบไบเทคปะอ่าไปไบเทคงานรับสร้างบ้านเนี่ยแหละ
เออรับสร้างบ้าน ไบเทค อ่า บ้านหลังนี้โครงทำไมมันถึงแพงด้วยความที่สถาปนิกเนี่ยแล้วก็วิศวกรเขามาดูแล้วบ้านเราเนี่ยหลังบ้านเป็นน้ำซึ่งโครงสร้างด้านล่างเราเลยต้องพิเศษกว่าชาวบ้านพูดง่ายๆ
อืม ใช่
ซึ่งตัวเนี้ยโครงสร้างตัวนี้ที่เขาทำให้เราอ่ะผมจำรายละเอียดคร่าวๆไม่ได้ต้องเอาหนังสือมาเปิดเขาบอกว่าเราสามารถต่อเติมไปได้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั้น
อืมใช่
จากเขาเสาเข็มที่เขาวางรากฐานไว้เนี่ย
หมายถึงว่าโครงโครงสร้างข้างล่างของเราอะ
ใช่
ความเจาะลึกเข้าไปหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้บ้านเราสองชั้น
อ่า ครับเราสามารถต่อเติม
สามารถรองรับได้
ไปถึงประมาณห้าชั้นได้เลย
ใช่ ประมาณประมาณสี่ห้า
เรารื้อหลังคาออกแล้วต่อขึ้นเสริมเสริมเลยทีเดียวเสริมขึ้นไปอีกประมาณห้าชั้นได้เลยมันถึงแพงเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าเสาเข็มลงประมาณยี่สิบสองเมตรหรือยังไงนี่แหละ
เสริมเลย ลึรู้ว่าลึกอะแล้ว
ลึก ลึกแข็งแรงเราก็เลยอ้าวโอเคมันมันแพงหน่อยแต่มันก็แลกมันกับอะไรหลายๆอย่างคืออย่างยกตัวอย่างสมมุติในกรณีถ้าเราจ้างผู้รับเหมาแล้วเฮ้ยเราต้องมาคุมงานเองโอเคสุดท้ายเรามาทุกวันเว้ยแต่เราไม่รู้เราสร้างบ้านไม่เป็นของชิ้นนี้เขาบอกอ่ะแปดก็แปดแต่เราไม่รู้สมมุติเรา
เราไม่รู้หรอกว่า
ในรายละเอียดเขาเขียนแปดเขาเอาหกมาให้เราดูเรารู้ไม่เป็นเราไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือคือเขาจะลดสเปคเราอะพูดตรงๆก็คือเราไม่รู้
ใช่
จะบอกว่าตอนแรกคุยว่าเหล็กอันเท่านี้สุดท้ายเขาลดสเปคเราเหลืออันเท่านี้
อ่ะ เราก็ไม่รู้
เราก็ไม่รู้
ถึงแม้เราจะมาทุกวันเราจะมาเฝ้าเขาทุกวันเราก็เลยตัดสินใจตัดปัญหานี้ออกไป
ใช่ จุดหนึ่งก็คือว่าทั้งหลังอะค่ะมันเป็นวัสดุก่อสร้างอะไรของ
ครับ
เอส ซี จี
อ่ามันเหมือนมาได้มาตรฐานทั้งหมดแหละ
ใช่ได้มาตรฐานแล้วคือคือไม่ใช่ว่าผู้รับเหมาอะเขาไปวิ่งหาซื้อเองแต่จะเป็นเหมือนแบบว่าการเบิกจากบริษัท
อืม อืม ครับ อ่ามันมันมีเหมือนกับเป็นแพทเทิร์นแล้วก็มีรายละเอียดมีการรับประกันโครงสร้างอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช
มันถึง่แพงเรามาดูกันดีกว่าผมต้องเปิดโพยแล้วว่าผมนั่งทำไว้ตกใจเหมือนกันมาเป็นส่วนที่ดินในแถบนวมินทร์แถบที่ผมอยู่เนี่ยพื้นที่ดินตรงนี้ผมจะขึ้นอินเสิร์ตไว้ให้ราคาคร่าวๆเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด ล้านที่เขาซื้อขายกันณที่นี้นะและหลังของผมเนี่ยมันติดน้ำมันก็จะอัพราคาเพิ่มไปได้อีกแต่ผมตีให้กลมๆประมาณเจ็ดล้านแล้วกันกลมๆกันไปโหขายแล้วไปซื้อบ้านจัดสรรแต่บ้านจัดสรรมันก็ไม่ได้อย่างที่เราต้องการ
อืม แปด บ้านจัดสรรในกรุงเทพ
โอ้ไม่มี
ถ้าจะเอาใหญ่เท่านี้
ไม่ได้ไม่มีละยี่สิบสามสิบล้านละแพงจริงแพงจริง
เขาว่า ใช่ แพงแพง
แพงแพงแพงอ่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่หน้าบ้านเลยละกันเราทำโรงรถครับผมก็จะมีในโซนของรั้วหน้าบ้านหลังบ้าน
อืม อืม
หน้าบ้านเนี่ยจะอยู่ หกหมื่น บาทส่วนหลังบ้านจะอยู่ หกหมื่นสองพัน รวมลงเสาเข็มรวมลงอะไรแล้วทั้งหมดหน้าสิบห้าเมตรหลังสิบหกเมตร
อืม อืม
อ่าแล้วก็ค่าทาสีรวมค่าสีรวมค่าช่างประมาณ ห้าพัน บาท
อืม
รอบเลยรอบบ้านสามมุมหลังนี้เราไม่ได้ทาเพราะว่าเราใช้กำแพงร่วมกับเขาเทพื้นหน้าบ้านโรงจอดรถกับหลังบ้านครับผมเทพื้นหลังบ้านเนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทรวมลงเสาเข็มแท้งน้ำที่เราวางแท้งน้ำ
อืมอืม
รวมลงเสาเข็มแต่ลานจอดรถหน้าบ้านเนี่ยประมาณ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทนี่ยาวจำไม่ได้แล้วว่ามันยาวเท่าไหร่มันยาวตั้งแต่หน้าบ้านจนสุดตัวบ้านเลย
อืม
หลังคา พี ยู ไวนิลอ่าอย่างดีคือเราขอดีที่สุดที่เราจะมีได้ทั้งหมดทำไปแสนหนึ่งเฉพาะตัวหลังคาเดียวโครงเหล็กลงเสาเข็มเลยแล้วก็หลังคาเนี่ยหนึ่งแสนบาท
แค่แค่หลังคาอย่างเดียวแสนหนึ่งเหรอ
ใช่เดือดอะ
เฮ้ย
เราทำสองรอบไงรอบแรก เจ็ดหมื่น รอบที่สองอีก สองหมื่น กว่าบาทเกือบ สามหมื่นเนื้อมาคือถ้าถ้าสังเกตเนี่ยเดี๋ยวผมจะย้อนคลิปให้ดูผมทำไปสองรอบไว้รอบแรกทำไปครึ่งเดียวแล้วมันจ่อย
อ๋อ แล้วพอออก ออกมาแล้ว
ทุเรศมากเลย
มันมันไม่ใช่แบบที่เราคิด
เราก็เลยต่อเพิ่มอีกอีกชิ้นหนึ่งซึ่งเบ็ดเสร็จโดนไปแสนหนึ่ง
เราเลยต้องทำเพิ่ม ใช่อีกล็อกหนึ่ง ฮะเหรอ
จริงจะมีในส่วนของประตูประตูหน้าบ้านเนี่ยสามหมื่นห้าครับประตูลากเลื่อนไปเลื่อนมานะแล้วก็ประตูหลังบ้านเนี่ยเจ็ดพันห้าประตูเหล็กหลังบ้าน
อืม อื
อ่าทีนี้ในส่วนหลังบ้านเนี่ยจะมีกระเบื้องพื้นเนี่ยเราปูกระเบื้องไปโดนไป หมื่นห้าพัน กระเบื้องค่ากระเบื้องที่เราจ่ายเพิ่มอยู่ประมาณ สามหมื่น สามหมื่น นี้เนี่ยในที่นี้คือรวมทั้งบ้านแหละจุกจุกจิกจิกอย่างเช่นคือตัวโครงการบ้านเขาก็มีสเปคมาให้สมมติห้องนี้เขาให้ราคามา
อืม
สองหมื่น แต่เรามีบางส่วนที่เกินก็จ่ายเพิ่มอีกประมาณ
อืม
สามหมื่น อ่าแล้วก็อ่ะเบ็ดเสร็จทั้งหมดในแถบโรงรถอะไรเนี่ยทั้งหมดเนี่ยจะประมาณ สี่แสน บาท
รั้วหน้าบ้านหลังบ้านโรงรถ
ครับ โครงสร้างต่างๆอ่า
แล้วก็ในส่วนที่ต่อเติมข้างหลัง
ใช่
ครัวนอกที่เป็นปูกระเบื้อง
ครับ ปูกระเบื้องแล้วก็อันนี้ราคากระเบื้องรวมทั้งหลังแล้วมันรวมไปอยู่ในนี้แล้ว
ส่วนต่างค่ากระเบื้องของทั้งในบ้านนอกบ้านแล้วก็ที่เราซื้อเพิ่ม
ใช่ ครับแล้วก็มาในส่วนต่อไปเป็นส่วนสวนสวนเนี่ยต้นไม้แบ่งแยกชัดเจนอ่ะสนหอมเนี่ยผมใช้ไปประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทก็คือห้าต้นยางอินเดียสามร้อยบอนห้าร้อยอะไรก็ว่าไปแคคตัสเนี่ยข้างบ้านที่ปลูกทั้งหมดของผมเนี่ย สี่พัน บาทไล่กันไปหลายรอบ
อืม
สาม สี่ ห้ารอบซื้อมาเติมเติมเติมเนี่ยประมาณ สี่พัน บาทแล้วก็จะมีแคคตัสส่วนหน้าบ้านที่มันเป็นแคคตัสคอนโดนางฟ้าที่มันเป็นหนาม
กระบองเพชร ที่เป็นสูง
อีก หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะส่วนหญ้าหญ้าจริงๆแล้วไม่แพง ห้าพัน บาทแต่ดินเนี่ยก็ ห้าพัน เหมือนกันไอ้ที่เราปลูกหญ้าเนี่ยก็ต้องใช้ดินอ่ะหลักๆที่มันจะแพงตรงหินแล้วก็แผ่นที่เราเอาไปเดิน
ๆอืม
สองหมื่น บาทเราเติมมาทั้งหมดสามรอบซื้อมาแล้วคำนวณแล้วไม่พอซื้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 อคำนวณแล้วโอ้โห
อืม ไม่พอไม่พอไม่พอ
สองหมื่น บาทม่านน้ำตกเนี่ย หมื่นห้าพัน แล้วก็ม้าหินสองตัว ห้าพัน รวมเบ็ดเสร็จของสวนเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นแปดพันอ่าในในโซนสวนนะอ่ะต่อไปของจุกๆจิกๆในแถวนี้ก็โต๊ะสนุก
อืม
สามหมื่นสามพัน
แล้วเอามาวางไว้นอกบ้านด้วยนะ
อ่าแน่นอน
อืม
เริ่มขยับมาในตัวบ้านนะก็จะเป็นประตูประตูชิ้นหน้าบ้านเนี่ยชิ้นที่เรามีปัญหากันเนี่ย
อืม
เบ็ดเสร็จรวมวงกบรวมค่าทาสีรวมค่าทำทั้งหมดแล้ว สามหมื่นห้าพัน ประตูบานนี้นะเออแล้วก็มันจะมีประตูในบ้านประตูในบ้านคือประตูที่เราได้มาแล้วเราไม่เอาเราไม่พอใจเราขับรถไปเอาใหม่อีกรอบห้าบาน
อืม ใช่ห้าบานบานละสองพัน
อ่าบานละ สองพันห้าร้อย ก็เท่ากับว่า
ก็
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย มันมีทั้งหมดห้าบานอ่าแล้วก็มันจะมีจุกจุกจิกจิกเกี่ยวกับกลอนประตูที่เขาให้เรามาแล้วเราก็ไม่พอใจเราเปลี่ยนทั้งหลังเราเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ซื้ออีกประมาณ
อืม เราไม่พอใจ เราไปซื้อของของเยลหรืออะไร
กลมๆหมื่นหนึ่งเพราะในรวมของมือจับที่ซื้อแล้วซื้ออีกตอนนี้ยังกองอยู่เลยที่เราไม่ได้ใช้
อืม อืมมีมีใครสนใจไหมมือจับ
เอ่อรวมทั้งหมดเนี่ยจุกๆจิกๆนี่อีกประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทโซนห้องนั่งเล่นเราก็จะจัดโซฟาไป สองหมื่นสองพัน อ่ะแล้วก็ลำโพง home theater ที่ผมอยากได้มาก สามหมื่น บาทนะ
อืม
built-in ตรงโซนทีวีก้อนนั้น
อืม
สามหมื่นสามพัน บาททีวีนี่เราซื้อใหม่มาสองตัว
ห้านิ้ว
หกสิบห้านิ้ว สามหมื่น บาทเหมือนกันอยู่ตรงที่ห้องรับแขกตัวนึงอยู่ห้องผมที่มันแตกเพราะเราต้องซื้อใหม่สองตัวเลยแล้วก็
จริงๆเกินนะแต่ว่ากลมๆกลมๆว่า
จริงๆเกิน อันนี้คือผมปัดกลมๆไป
อ่าเป็นสามหมื่นถ้วน
บางอย่างผมอาจจะนึกไม่ออกอันนี้คือเอาที่นึกออก
จริงๆมันแบบมีขาตั้งทีวีมันมีจุกจิกอีกเยอะนะแต่ว่า
เออจริง อ๋อจริงๆมันจะมีขวาขาแขวนขาอะไร
ใช่แล้วก็มีขาแขวนอีกสองอันอีกนะ
เออใช่แต่มันจุกๆจิกๆปล่อยมันไป
อ่าก็ไปประมาณสามหมื่น
และก็เหล็กดัดมุ้งลวดทั้งหลังทั้งหลังของบ้านเนี่ยที่เป็นเหล็กดัดมุ้งลวดเนี่ยสามหมื่นห้าพันอ่ะรวมๆโซนนี้ประมาณแสนห้าที่เราต้องใช้จ่ายนะแล้วก็อ่ะทีนี้เข้าเริ่มเข้ามาในตัวบ้านระบบไฟบ้านพวกเพิ่มปลั๊กและค่าติดตั้งทั้งหมดเห็นจุกๆจริงๆนี้นะสี่หมื่น
อื ม
คือตอนแรกเราก็อุ้ยเพิ่มจุดเท่าไหร่จุดละเก้าร้อยอ๋อเพิ่ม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 ตอนแรกก็กดเครื่องคิดเลขไปหกหมื่นกว่า
อืม
ตกใจเลยแบบฮะแค่ปลั๊กเราเราเราค่อยๆลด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 มาเหลือ
อืม เอาแต่จุดที่จำเป็น <chuckles>
สี่หมื่นบาทใช่ตอนแรกแบบโอ้ยตรงนี้ต้องมีมุมนู้นต้องมีมุมนี้มีปลั๊กไฟอะไรเงี้ย
ทั่ว ทั่วบ้าน
หืมหนัก
อุ๊ย สี่หมื่น นี่ก็เยอะอยู่นะ
เยอะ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 เพราะว่าด้วยความที่เราทำสองรอบรอบแรกเราเราทำแบบกับโครงการแล้วอย่างเงี้ยเราลองมาใช้ชีวิตอยู่เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ต้องเพิ่มตรงนี้ต้องมีเราก็เพิ่มอีกประมาณคร่าวๆระบบไฟค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราต้องทำอย่างเตาอบตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเราจะมีเราก็ไม่ได้เดินระบบไว้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเดินใหม่แล้วแพงมากอะไรอย่างเงี้ยสรุปเบ็ดเสร็จโดนไปสี่หมื่นบาทครับผมไฟไฟหลอดไฟต่างๆโคมไฟต่างๆซื้อไม่รู้กี่รอบ
ใช่ อืม อืมๆ อื้อฮือ อันนี้เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ช็อก
ซื้อมาเสร็จไม่ใช้กองไว้อีกซื้อมาเสร็จอะไรไม่รู้เลอะเทอะไปหมด
คือตอนแรกที่เราไปซื้ออะ เราดิไซน์ไว้ว่าตรงนี้เราจะติดอันนั้นอันนี้
ใช่
อะไรเงี้ย พอถึงเวลาปุ๊บ
ไม่ได้ใช้ไม่สวยไม่เข้า
อ้าวไม่เข้าติดแล้วไม่เข้า ไม่ติดสวยกว่า
ซื้อมาหกอันสรุปได้ใช้อันเดียวไอ้ไฟรอบบ้านสรุปเราต้องใช้ดาวไลท์อะไรอย่างเงี้ยเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้ว
อืม ซื้อมาผิดซื้อมาอะไรเต็มไปหมด
สามหมื่นห้าโคมต่างๆให้เราซื้อ
อืม แค่ไฟหลอดไฟ
ใช่แพงแพงเราไปซื้อมา สามสี่ รอบเลยโอเค
ไม่เพราะว่า อันนี้เพราะเรา เราพลาดด้วยแหละ
อืมมัน
เราเราพลาดด้วยส่วนหนึ่ง บางทีเรา ไอ้อย่างไฟข้างบ้าน อะไรอย่างเงี้ยไฟต้องติดแบบนี้
ครับ
เราไปซื้อมาอีกแบบหนึ่งสุดสุดท้ายใช้ไม่ได้
อืม แล้วเราไปซื้อมาอีกแบบนึง แล้วก็ต้องเก็บไว้อ่ะเอออ่ะโอเคทีนี้มาในส่วนสุขภัณฑ์สุขภัณฑ์คือห้องน้ำมีสองห้องจริงๆแล้วในโครงการบ้านเขาก็มีงบมาให้แต่เราเบ็ดเสร็จจ่ายเพิ่มอีกประมาณ
ก็วางเออเก็บไว้
ห้าหมื่น มันคือสมมติห้องห้องน้ำเขามีงบมาให้เท่านี้แต่เราอยากได้ของที่เราต้องการก็นี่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  list ไปเพิ่ม
เราเพิ่ม เพิ่มสเปกหมายถึงว่าจากอ่างเท่านี้
อ่ะแล้วก็ไป
จากจริง ๆ มัน เขา เขาไม่ได้มีเคาน์เตอร์ให้ตรงเคาน์เตอร์
ครับเราก็ต้องทำเคาน์เตอร์ใหม่เอง
อ่าเราเอาเคาน์เตอร์ก็เพิ่มตังค์แล้วก็อ่างอาบน้ำเขามีสเปกให้
ใช่อ่างอาบน้ำ
ตอนแรกเขามีนะ ไม่ใช่ไม่มีให้เพราะว่าเราแจ้งตั้งแต่แรกว่าเราต้องการอ่างอาบน้ำ
ครับ
ใช่ไหมเขามีให้สเปกเท่านี้
ครับ อ่า
แต่ด้วยความที่ตัวเท่า นี้
อ่าตัวเท่านี้ไม่พอแล้วก็
ไม่พอ
หาไซส์พิเศษซึ่งไซส์พิเศษเขาก็ต้องคิดค่าทำค่าอะไรก็เบ็ดเสร็จโดนไปห้าห่
ใช่ ใช
มื่น
อืม
อ่าพวกสุขภัณฑ์จุกๆจิกๆทั้งหลายอ่ะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นสองตัวอ่ะหมื่นสองเครื่องทำน้ำร้อนเนี่ย
แต่ว่า
เก้าพัน ตรงอ่างอาบน้ำไม่เข้าใจทำไมไม่เอาเครื่องทำน้ำร้อนมาต่อฝักบัวที่อาบน้
ไม่ได้ มันคือน้ำ เครื่องทำน้ำร้อนกับเครื่องทำน้ำอุ่นมันไม่เหมือนกัน
ำมันได้ โอ้โหแล้วก็ปั๊มน้ำอีก หมื่นห้าพัน เครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนปั๊มน้ำเนี่ยผมใช้ของ สตีเบอร์ทอน เออดูแล้วมันสวย
เฮ้ยแต่ อยากจะบอกว่าอยู่บ้านเนี้ยน้ำแรงมาก
แล้วก็ โอ้โหปั๊มน้ำแรงก็คือที่ฉีดตูดก็คือถ้ากดดีๆก็คือพังอ่ะโอเคเบ็ดเสร็จทั้งหมดเกี่ยวกับสุขภัณฑ์เนี่ยโดนไปประมาณ
จริง ๆ แรงมาก
แปดหมื่นหกพัน
อืมโอ้โฮ
นะครับม่านมาถึงม่าน
อื้อฮือ
ม่านเนี่ยจริงๆแล้วผมต้องบอกก่อนม่านอ่ะผมกะไม่ได้ตั้งใจซัดมาอย่างนี้นะอะไรไม่รู้โดนแบบปุ้งป้างปุ้งป้างคือเราก็ทำให้มันจบๆไปอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ทั้งหลังสั่งตัดทั้งหลังไม่ว่าจะเป็นตรงบันไดไม่ว่าจะเป็นห้องโถห้องผมอะไรเงี้ยสั่งทำสเปคที่แบบเราต้องการสีม่านเอยอะไรเอยปรับแต่งโดนไปทั้งหมด
อืม
หก หมื่นเจ็ดพัน อันนี้ผมถือว่าไม่แพง
อันนี้ถือถือว่าคือก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอ่ะเราก็หาหลายเจ้าอยู่ไง
ครับ ใช่
เออก็ศึกษามาอยู่ว่าถ้าเอ่อกว้างยาวสูงเท่านี้เท่านี้เอาแบบเต็ม
อ่า อ่า
เท่าไหร่อะไรยังไงสมเหตุสมผล
ครับ
รับได้ไม่ไม่ไม่แพง
หกหมื่นเจ็ดพันทั้งหลัง
ใช่ไม่แพง
ก็เฉพาะอย่างที่ผมบอกม่านตรงบันไดอย่างเดียวผมไปถามราคามาก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วแพง
อืม ใช่ใช่แล้วยิ่งยิ่งแบบว่าเกรดผ้าขนาดนี้อ่ะใช่แล้วอันนี้คือทั้งหลังนะ
ใช่ ผ่านไปก็จะเป็นตีตีจูเอียะตีจูเอียะก็ เก้าพันห้าร้อย ที่เราสั่งเป็นหินอ่อนโอเคต่อไปมาในเรื่องของแอร์แอร์เนี่ยใช้ของ
อืม
Eminent ทั้งหลังแอร์ทั้งหมดราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทสี่ตัว
หนึ่ง
ค่าติดตั้ง สองหมื่น บาททีนี้มาส่วนของห้องครัวห้องครัวเนี่ยของ King Kitchen เนี่ยเบ็ดเสร็จที่ผมทำไปเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่น บาทอ่าห้องครัวที่เป็น built-in รวมไปรวมอะไรแล้วแล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าของโฟร์ไทเนี่ย
รวมไอแลนด์
หนึ่งแสน บาทสามชิ้นอ่าอันนี้คือราคาที่เราเขายังไม่ได้ลดโปรโมชั่นอะไรนะ
อืม ฮูดเตาเตาอบ
hood เตาแล้วก็เตาอบ
อืมสามอัน
ใช่ครับผม แล้วก็กล้องวงจรปิดเนี่ยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพัน บาทรอบบ้าน
ทั้งหลัง
โอเคต่อไปมาในส่วนของห้องคอมห้องคอมนี่ก็จะมีกล่องรองเท้ากล่องรองเท้าด้านนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเป็นของ Sneaker Pack ที่ที่ผมใช้อันนี้แล้วก็ชั้นวางต่างๆจุกจุกจิกจิกพวกชั้นวางพวกโต๊ะคอมคือซื้อใหม่ไปเลย สี่พัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็โซฟาที่เรานั่งอยู่โซฟาของ Modern Form X Xiaomi สามหมื่นสามพัน
Modern Form X Xiaomi
แล้วก็โต๊ะโต๊ะข้างหน้าเนี่ยอีก หนึ่งหมื่นหกพัน ห้องคอมเนี่ยเบ็ดเสร็จผมใช้จ่ายไปประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทที่เราคุยกันนี่หลักแบบ เจ็ดแปดหมื่น ทั้งนั้นเลยนะ
ไม่มีแบบ
ไม่มีหลักพัน
หลักพันหลักร้อยอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มี ไม่เน้นอ่ะแล้วก็จะมีจุกๆจิกๆห้องแม่จะเป็นตู้เสื้อผ้าแม่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทสองตัวเออแล้วก็ตู้เสื้อผ้าของผม สองหมื่นห้าพัน อ่าเราเราไม่ได้ซื้อแพงมากอ่ะมาในส่วนของห้องนอนผมเตียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเตียงแบบไซส์โคตรโคตรของ king size เลย
อืม
แล้วก็ที่นอนที่นอนก็คือแผ่นที่นอนที่เรานอนอ่ะ
ลูนิโอ
หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแล้วก็จะมี top มี
เออ พูดมา
topper ที่อยู่ข้างบนอีกประมาณ สองพัน อ่าแบบสบายๆเลยโต๊ะเครื่องแป้งที่ซื้อให้โบรวมทำนู่นทำนี่รวมเก้าอี้
ใช่
เก้าพัน แพงมากเลยนะที่ซื้อให้เนี่ยแต่มันเป็นแบบสีดำหินอ่อนคือมันสวยมันสวยมันสวย
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ชั้นวางของชั้นวางทีวีเลยพันหนึ่งก็ห้องผมประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่ผมจ่ายตังไปเบ็ดเสร็จทั้งหมดแล้วรวมคร่าวๆอ๋อมีพรมด้วยเออไม่ได้คิดครับผม
มีพรมด้วยนะพรม พรม มีพรมด้วย
บางอย่างมันลืมไปเบ็ดเสร็จคร่าวๆแล้วที่ผมรวมมาทั้งหมดเนี่ยเฉพาะเงินสดที่เราจ่ายไปอ่ะเราไม่ได้กู้ธนาคาร
เงินสดจุกจิก
เงินสดจุกจิกที่ค่อยๆจ่ายไปตลอดสองปีอ่ะ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท
อันนี้คือตีกลมๆมาแล้ว
อันนี้คือตีกลมๆแล้วเงินที่จ่ายจ่ายจ่ายโอนจ่ายโอนจ่ายโอนอ่ะค่าสร้างบ้านเนี่ยจะอยู่ที่สามล้านสี่แสนบาทรวมค่าประกัน สองแสนห้าหมื่น ตอนต้นพูด สองแสน มา สองแสนห้าหมื่น รวมถมดิน หกหมื่น ค่าที่เจ็ดล้านรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดมูลค่าบ้านณปัจจุบันนี้
แทนแทนแทน
สิบสองล้านสองแสนเจ็ด พันหนึ่งร้อย บาท มูลค่าบ้านหลังนี้ที่เราได้ตีกันมาคร่าวๆ
ซึ่งจริงๆเขาเชื่อว่าเกินนี้แต่ว่าอาจจะแบบว่าบวกลบ
สิบสองล้าน น่าจะเกิน
ไม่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 ใช่ลบหรอกน่าจะแบบว่าบวกแต่ไม่เท่าไหร่แต่ว่าเราเราเอากลม
อ่า เบสเซ็ตคร่าวๆประมาณ สิบสอง ล้าน
ๆอือหือ
พูดเลยว่าเดือดมาก
ตกใจ
เออ
จากในใจตอนแรกเท่าไหร่นะล้านบ้านล้าน
คือ สร้างบ้านล้านห้าตกแต่งล้านหนึ่งนี่คือสิ่งที่ผมคิด โอ้โห
<chuckles>
แม่งลามไปไกลมาก เราก็อยากจะมาเป็นเหมือนตัวแทนที่แบบว่าบางคนเผื่อกำลังจะสร้างบ้าน
อืม
แล้วก็ได้ดูเราเป็นตัวอย่างอุปสรรคต่างๆใน ยี่สิบแปด อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอุปสรรคมากมายการสร้างบ้านแม่งมีแต่อุปสรรคจริงๆมันมีหลายอย่างที่เราไม่ได้ถ่ายแต่ก็คือแบบเหมือนเราเราเองเราเราเริ่มเหนื่อยเราเริ่มนอยอะไรกันต่างๆ แล้วเราก็เออทำให้มันจบๆไปอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างแบบเอาไปเอาตังค์ไป
ไม่ <chuckles>
เออจริง
แต่แต่ว่าในความที่ว่าเราเจอมาเราอาจจะคิดว่าอุ๊ยรำคาญหงุดหงิดใจหรืออะไรอะแต่ในความรู้สึกเขาเขารู้สึกว่าเรายังโชคดีนะ
ครับ จริง
คือคือเรายังโชคดีที่ว่าเราเจอผู้รับเหมาหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างอะ
บ้านหลังนี้ไม่มีผู้รับเหมาหนีเลย
ไม่เคยใช่ไม่เคยมีหนีแล้วก็โอเคต่อให้ตอนแรกอะมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเราคิดแต่สุดท้ายแล้วอะมันก็ทุกอย่างอะมันมันโอเคหมดไง
เออ ครับ อืมบ้านหลังนี้คือสร้างแบบราบรื่นมาโดยตลอด
ใช่ๆจริง
ในความหมายของราบรื่นคือมันก็ปัญหาเล็กๆน้อยๆใช่แต่ราบรื่นแบบมัน
ๆมันมีอยู่แล้วปัญหาแต่ว่าถ้ารวมมองภาพรวมอะถือว่าโหราบรื่นเลยนะ
ใช่ ใช่ราบรื่นเพลินๆเลย
ราบรื่นเลยอาจจะแบบอ่ามีตีกับช่างนิดๆหน่อยๆว่าทำไมจุดนั้นอย่างนั้นทำไมจุดนี้อย่างนี้แต่สุดท้ายแล้วว่าทุกอย่างเขาก็ต้องแก้ไขต้องอะไรให้เราแล้วมันก็มันก็โอเคพึงพอใจ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ออกมาพึงพอใจนี่แหละครับผมก็มาสรุปให้ดูสำหรับคนที่อยากดูเฮ้ยมันราคาเท่าไหร่นู่นนี่นั่นทั้งหมดสิบสองล้านครับผมตีไปกลมๆเออถ้าใครอยากสร้างบ้านดูผมเป็นตัวอย่างไปไล่ดูตั้งแต่
ใช่
อี พี หนึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ดู
อืม
อี พี หนึ่งไปไล่ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งตั้งแต่ถมดินตั้งแต่อะไรมาตลอดสองปีที่เราถ่ายเป็น story สร้างบ้านให้แม่เดอะซีรี่ส์เนี่ยก็ลองไปติดตามรับชมกันดูได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ผมรู้สึกว่าถ้าผมพูดผมว่า happy นะกับการสร้างบ้านหลังนี้คือ
ที่นะทุกอย่างแล้วอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเนาะ
ใช่แบบโหแบบบ้านหลังนี้ผมชอบมากมัน happy มากบ้านหลังเนี้ยอยู่แล้วมันรู้สึกว่ามันมีความสุขเออแล้วมันแบบร่มเย็นสงบสุขมัน
อืมมันมี ใช่
happy ทุกอย่างบ้านหลังนี้ก็ถือว่าคุ้มที่แบบเออเราสร้างให้แม่
อืม
เออตอนแรกผมอาจจะไม่ได้อยากสร้างมันจากใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้พอผมสร้างแล้วผมเออรู้สึกดีใจที่ผมได้สร้างมันมา
ภูมิแล้ว แล้วก็ภูมิใจด้วยนะภูมิใจทั้งในตัวเองแล้วแม่ก็ภูมิใจ
ภูมิใจ ครับ นั่นแหละครับผมอ่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับผมและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ไปไปก่อนแล้วจบแล้วซีรีส์สร้างบ้านให้แม่เดอะซีรี่ส์
ก่อนก่อน
สามสิบอี พี ว่ะ
ก่อนสร้างหรือว่าตอนสร้างอะทุกคนพูดนะคนที่มีบ้านคนอะไรอย่างเงี้ยรอบข้างอะบอกว่าสร้างบ้านยังไงก็บานปลายแล้วพ่อแบบว่าเออว่ะ
ครับ จริง เชื่อแม่งบานไปไกลเลยตอนแรกตั้งงบไว้กะตกแต่งประมาณห้าแสนด้วย
จริง อืม
ห้าแสนบ้านบ้านบ้านอ่ะสามล้านหก สามล้านแปด
เพิ่มอีกเพิ่มอีกแค่แสน
ตกแต่งเพิ่มอีกสักห้าแสนก็น่าจะอยู่ได้ไม่อยู่ว่ะเฉพาะลงลงลงรถอย่างเดียวล่อไปสี่แสนแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ไม่ปูก็ไม่ได้มีแต่ดิน
ใช อย่างหญ้าอย่างเงี้ยสวนอะต้องแม่อยากได้หญ้าจริงหญ้าอะไรอะมันก็ต้องเพิ่ม
อะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า ใช่ โรงรถอย่างเงี้ยอ่ะฮะเราใช้วัสดุ
เมทัลชีต
เมทัลชีตบุพอน้ำรั่วในระยะสิบปีเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่เราก็เลยเอาสิ่งที่มันมีและดีที่สุดในระยะมองไว้ก็คือแบบสามสิบปีทั้งหมดสิ่งที่มันทำได้เสาเข็มแท้งน้ำบางคนเขาไม่ได้ใส่ใจเราก็ลงเสาเข็มปูกระเบื้องอย่างดีใช่
ไอ้ตรงวางแท้งน้ำเราก็ลงเสาเข็มตรงนั้นเพราะว่ามันรองรับน้ำหนัก
ใช่ เพื่อใช่ทุกวันทุกวันมันไงดินมันก็ทรุดอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็เลยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอ่ะไปแล้ววันนี้เจอกันบ๊ายบายเจีย
ก็เลยวาง